โอเคผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอ็มลาบแอคทูกันด้วยนะผมก็สำหรับ EP นี้ก็คือ EP ที่ 2 แล้วนะครับสำหรับการรีวิวรหัสเพื่อนนะครับผม ก็จะก่อนที่จะไปดูการรีวิวในรหัส EP นี้นะครับ ก็ฝากทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเอ็มลาบแอคทูกันด้วยนะครับผมก็เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง สำหรับรหัสนี้นะครับผม เอาละผมยังได้เลยเราไปที่หน้าโปรไฟล์เลยแล้วผมบอกเลยว่า หรือว่าหน้าโปรไฟล์นั่นแหละครับผมนะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ rank Diamond นะครับ แล้วก็4จาก 44 ก็อยู่ที่แดง 2 ดาวแล้วนะครับ ภาพรวมนะผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ โหมดทั่วไปก็จะประมาณนี้เลยนะครับไปอยู่ตัวเองนะจัดอันดับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม CCC ก็เล่นไป 2,278 ตา ชนะ 1,116 ตา สังหาร 8,065 ตา เอ้ย <laughs> ก็ประมาณนี้ผมก็สถิติการเล่นนะ ก็จะเล่นเป็นโหมดสร้าง ห้องใช่ไหมนี่ก็ จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคืน เนี่ยก็เดี๋ยวเราไปดูที่ขั้นกันดีกว่าครับผมขั้นก็อยู่ที่นี่ ขั้นก็เติมไม่ค่อยเยอะนานๆเติมสักขั้นประมาณนี้นะผม ก็เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลยดีกว่าครับไป ก็เดี๋ยวเราก็จะไปที่ตัวละครนั้นก่อนเลยครับรหัสนี้คือรหัสของผู้หญิงนะครับ
Who wants to go for a run?
เนี่ยเป็นรหัสของผู้หญิงนะฮะก็จะมีตัวที่ใช้หลักๆอยู่3ตัวนะครับเป็น เคลลี่เคอร์โนและก็แคโรลีนนะครับผมก็3ตัวหลักๆที่เขาเล่นก็จะน่าจะเป็นเคลลี่ ละครับผม ก็ตัวละครก็มีน้อยนะครับก็ไม่ค่อยเยอะนะครับสำหรับอันนี้นะครับทุกคน ก็ไปดูการแต่งตัวนะครับผม นะครับก็เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยดีกว่าเป็นการแต่งตัวของผู้หญิงนะก็จะใส่ชุดประมาณนี้ ต่อไปเป็นเว่นนะครับเว่นก็เยอะนะครับ หน้ากากนะครับผม แล้วก็เสื้อนะครับ ของ IEP 1นะเป็นเพื่อนของเพื่อนสนิทใช่ไหมครับผมไม่ได้รีวิวชุดผู้หญิงใช่ไหม หรือว่าผมลืมนะพูดแล้วก็ลืมผมไม่ได้ผมก็ลืมตัดไปนั่นแหละครับ <laughs> ลืมใส่ลืมตัดไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะเอาประมาณเท่าที่มีนะครับผม นะดูกางเกงต่อเลยดีกว่าครับผม เนี่ยแล้วก็เก่งเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ไปดูรองเท้ากันดีกว่า รองเท้าครับรองเท้า นะแล้วก็เสื้อ เนี่ยก็จะมีสักประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเป็นกรงนะเหมือนว่าเขาจะไม่เปิดนะเป็นการเก็บไว้นะครับแล้วก็แพ็กเก็บ ก็มีอยู่3อย่างนะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมก็มีอะไรไม่มาแล้วก็อื่นๆนะครับผม <coughs> ก็มีว่าเปลี่ยนชื่ออยู่2ใบครับแล้วก็เป็นสกาไททัน1ใบนะเป็นพิมพ์เขียวสกาไททัน พินแป้งร่าง8ลูกนะครับผม นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นะครับอันต่อไปก็จะไปดูที่คู่หูผมขอข้ามนะครับเราไปที่คอลเลกชันกันเลยดีกว่า เนี่ยก็เป็นท่าทางนะครับผม เนี่ยท่าทางครับท่าทางน้อยนะผมทุกคน อันนี้ท่าทางน้อยกว่า EP 1นะสกายวิงไม่มีนะกระเป๋าสะพายกันต่อเลยดีกว่าครับทุกคน กระเป๋าสะพายก็น้อยนะผมก็ อย่าว่าผมนะไปเปิดมาดูว่าผมพูดตามความเป็นจริงนะครับ เนี่ยวันต่อไปก็ <laughs> กล่องดวงใจก็น้อยอยู่เหมือนกันนะผม นะเป็นรถนะ ของแมคคาเรนมี1คันนะแมคคาเรนก็จะมีทั้งหมด2อยู่2คันนะผม ไม่มีอยู่3คันนะเป็นคันสีม่วงคันสีทองแล้วก็คันสีเขียวนะครับ ต่อไปก็เป็นสกายวิงนะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ airboard นะผู้ผิดเป็น airboard นะครับก็จะเป็น airboard นะครับก็ airboard เยอะนะครับผมก็ร่มชูชีพ นะครับร่มชูชีพน้อยนะผม อันนี้พื้นหลังนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าครับผม อันนี้ไม่มีของไอ โกฟีฟ่า15พอดีก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะ พื้นหลังเยอะอยู่นะครับทุกคน รูป โอเครูปเยอะอยู่นะครับ งับเดี๋ยวเงินในเกมตอนนี้มีอยู่ 107,451 บาทนะครับ นะแล้วก็มีอยู่18เพชรนะเวลาที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะที่ผมมีที่เพื่อนผมมีอยู่ณเวลาตอนนี้เลยนะครับ อย่างต่อไปเดี๋ยวเราไปดูอาวุธกันต่อเลยดีกว่าครับไปอาวุธ นะครับ MCA 1ก็จะประมาณนี้แล้วผมแล้วก็ AK นะผม M14 สกา กอซ่าซามาร์ XM8 MAN94 <coughs> เข็ดคอครับจะพอ ปืนพาร์ทมา AUG นะครับผม อันนี้ผมไม่รู้ชื่อปืนช่างมัน SKS นะผม SVD ไม่รู้ M249 M60 ไม่มีนะผม นะ MP Size นะครับก็จะมีอยู่2กระบอกเพียงแค่2กระบอกแบบนี้นะครับผม MP5 VSS M4 MP40 P90 ก็ถือว่าของน้อยนะสำหรับรหัสนี้นะผม ถือว่ารหัสน้อยนะครับสำหรับรหัสนี้ ปันในก็ไม่มีนะครับไม่มีเหมือนกันนะผมเป็นปืนพก นะครับปืนพก กระทะนะครับไอ้นี้เป็นกระทะตอน ไอ้กิจกรรมอะไรมาไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ มีดนะผม ไม้เบสบอล คาตานะไม่มีครับเคียวไม่มีนะครับอันนี้ก็ไม่มีนะครับผมหมัดไม่มี อันนี้เป็นระเบิดลูกที่ถือได้นะครับ จะประมาณนี้นะครับมันก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคน โอเคผมก็ ยังเหลืออะไรอีกไหมครับก็ยังเหลืออะไรอีกไหม มันยังเหลืออะไรอีกไหมครับทุกคนผมไม่รู้ผมไม่รู้ ผมไม่ได้เรียนผมไม่รู้ผมไม่รู้ เฮ้ย ติงตองไปเชื่อแหละ <coughs> ก็โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะผม ก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง M Lab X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  ถูกกันด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ
Let's warm up.